สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่แม่เดย์ก็จะมา ทำพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ แต่ที่ไหนยังไม่รู้เลย มันยังไม่มีโปรแกรมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตรงไหนช็อตเด็ดแล้วก็จะถ่าย ไปเรื่อยๆนะคะ เสียงแม่แม่ยานไปนะจะเปลี่ยนการพูดใหม่นะพูดเร็วขึ้น สวัสดีค่ะแม่แม่เดย์นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวนะคะ ดีไหมที่แบบนี้ไม่ต้องยาน วันนี้เราก็ พามาชม ลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมถนนลาดพร้าวดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะลาดพร้าวรถติดที่สุดในโลกเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ บอกว่าลาดพร้าวรถติดที่สุดในโลกนะคะ แต่ว่าเผอิญวันนี้วันอาทิตย์ค่ะไม่ติด เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้นั่งรถ ลอยฟ้า แต่ถามจริงๆจะนั่งไหมอะสมมุติว่าเรานั่งไปเดอะมอลล์อะ นั่งไหมไปเดอะมอลล์ ไม่นั่ง <laughs> ขี้เกียจเดิน ขับรถไปดีกว่า <laughs> เนี่ยเรานิสัยไม่ดีอะ ถ้านายกอุตส่าห์ทำให้เราแล้วเราก็ไม่คุ้นเราก็ขับรถไปอีก วันนี้ ไม่มีแดดเลย ขมุมขมัว ขมุมขมัวไม่ใช่หมอกนะคะฝุ่นนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลย นี่คันนี้ขับยังไงดี ดูค่ะดู โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปไหนเดี๋ยวเราจะ บอกเป็นระยะทางไปนะคะ อันนี้ บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอิมพีเรียลเก่านั่นเองนะคะตอนนี้น่าจะทำเป็นเหมือนโรงแรมข้างบนแล้วนะคะ น่าจะทำเป็นโรงแรมแล้ว นะคะ เมื่อก่อนเป็นอิมพีเรียลลาดพร้าว ถนนโล่งจังเลย ลาดพร้าว 87 นะคะ อันนี้ก็สามารถทะลุได้หลายซอยนะคะ ไป101ได้ ไป จาก101เสร็จก็ไปถึง107ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกเลียบทางด่วนตรงประดิษฐ์มนูธรรมได้ด้วยนะคะ ลาดพร้าว 93 นี้ก็ทะลุได้นะคะ ทะลุ101ได้ ถ้าใครไม่อยากรถติด ลาดพร้าวเส้นลาดพร้าวตอนนี้ที่ทำรถไฟฟ้าจะเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ การยูเทิร์นไกลมากเลยนะคะ สมมุติว่าเรามาจากปากทางเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ บางทีเราจะเลี้ยว ถ้าเกิดว่าเลี้ยวเข้าบ้านซอยลาดพร้าว 64 ถ้ามาช่วงประมาณ 4 โมงเย็นถึงทุ่มเนี่ยก็จะเลี้ยวไม่ได้นะคะ วันเวในซอยก็จะเลี้ยวเข้าไม่ได้ก็เราก็ต้องมายูเทิร์นประมาณเกือบบิ๊กซีนะคะ แล้วถึงจะเข้าลาดพร้าว 64 ได้ ไกลมากเลยนะคะ บางคนที่มา ไม่ชินทาง นี่แหละค่ะ ถึงว่าขับรถผิดเพราะวันเวนี่แหละ บางทีเขาก็ไม่รู้นะคะ เอ๊ะทำไม บ้านอยู่ตรงนี้เลี้ยวไม่ได้จะไปเลี้ยวตรงไหนอะไรเงี้ย บางคนก็คิดอย่างนี้ไง อันนี้ก็จะติดไฟแดง 101
ไม่ใช่ทำเป็นกล้องหน้ารถไง
ใช่ มาใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วนะ
ไม่ใช่ เขาอยู่เลนนี้
อย่านะอย่านะอย่านะฟังเขาเนี่ยบอกว่าฉันมีกำลังจะมียูทูบเบอร์ส่วนตัวนะคะ
ยูทูบเบอร์ ทำไมฉันไม่มีกล้องหน้ารถแต่ฉันมีกระเป๋าตุ๊กตาหน้ารถ เตรียมเปิดกล้องเลย
เปิดกล้องกันโอเคไม่มีอะไร เรามาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาจตุจักร2ค่ะ ก็มีตรวจ
ผู้รับบัตรกรุณารับบัตรเตรียมจอดรถได้เลยค่ะ
เล็กน้อย ค่ะ ก็ยังเปิดปกตินะคะ จตุจักร2ตรงมีนบุรีนะคะ
จะจอดตรงนี้ดีไหม
ห้ามจอดรถทุกชนิดตั้งแต่บ่าย 2
นี่กี่โมงแล้ววะ
เที่ยงแล้ว
เอาจอดได้ปะ ฮะ
ไกลเกินมั้ง ไกลเกินไปจัดรถใกล้ค่ะ
อ๋อ
จะมองนะเนี่ยของมือ ตรวจหลายจุดมากเลยค่ะ
เธอท่องคาถา ท่องคาถา
ลูกสาวบอกท่องคาถาอีกแล้วแม่แม่เริ่มแล้วนะคะ สัมมาอะระหังขอให้ลูกช้างได้ที่จอดรถ
เขาได้แล้ว เขาได้ไปแล้ว
คันหน้าได้ไปแล้วค่ะแต่ไกลค่ะเราเอาใกล้กว่าค่ะ ขอให้ลูกช้างได้ที่จอดรถนะคะตรงที่ลูกช้างต้องการซื้อเลยค่ะต้นไม้นะคะ วันนี้จะไปดูต้นแคนตัส เอามาปลูกเป็นเพื่อนกันที่บ้านมีอยู่5ต้นแล้วเดี๋ยวมาปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ สัมมาระหังค่ะขอลูกช้างได้ที่จอดรถใกล้ๆนะคะ ขอได้ลูกช้างได้ที่จอดรถใกล้ๆนะคะ จะมาดูแคนตัสอะค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วซื้อไปนะคะซื้อไป5ต้น คิดว่าจะไม่ จะดูแลไม่เป็นแต่ว่าเผอิญว่า รอดค่ะรอดเลยก็มาจัดใหม่เป็นเพื่อนกันต่อไป คันหน้าได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราใกล้กว่านั้นอีกค่ะนี่ยังไกลอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็ได้แล้วค่ะ สัมมาระหังค่ะสัมมาระหังค่ะสัมมาระหังค่ะขอลูกช้างได้ที่จอดรถใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ห้องน้ำ ใกล้อะไรต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้ ให้ใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นที่เหมือนส่งสินค้านะคะ ได้แล้วค่ะ ดูเอาสิคะ ดู ใกล้อะไรคะใกล้ห้องน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใกล้ทางที่แม่จะซื้อด้วยเป็นไงคะสัมมาหลังของแม่ เป็นไงคะ เป็นไงคะ ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะโม้ นี่ไงคะ
ได้ว่าเธอหรือข้างหน้าดิ
ได้ได้
ฮะ
ได้ เขาไม่ออกพี่ไอเดี๋ยว
แม่ข้างหน้าตรงนู้นน่ะ
แม่ว่าตรงนี้ดีกว่า เป็นไงคะ เป็นไงคะ มาแล้วอุ้ยใช่ โดนเขาค่ะ ถอยหลังหน่อยสิ อีกนิดนึงนะ โอเคพอ พี่ไอ้ดีใจจัดค่ะ กลัวไม่ชิดในค่ะ ชิดในชิดใน
แม่ มันเหมือนโดนอะไรเมื่อกี้
ไม่โดนแล้วมั้ง
รู้สึกยังไงอุ้ยโดนไอ้นี่แน่เลยอะ
อะไร คือ
ก้อนหินน่ะ
จริงเหรอ เอาแล้ว เราคิดว่าเป็นทางลงนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะเจิมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูก่อน